บริษัทของเราจำหน่ายเคมีบอยเลอร์ สินค้าของบริษัทเรา เคมีบอยเลอร์ Boiller Chemical Treatment จำหน่ายเคมีป้องกันตะกรัน C101 จำหน่ายเคมีป้องกันสนิม C201 Food Grade เคมีในระบบหล่อเย็น ในระบบหล่อเย็นและ คูลลิ่งทาวเวอร์ เคมีป้องกันตะกรันและการกัดกร่อน SP C101 เคมีป้องกันตะไคร่น้ำและจุลินทรีย์ SP C505 จำหน่าย Resin ในงานอุตสาหกรรม บริการของบริษัทเรา บริการตรวจคุณภาพของน้ำใน Boiler รับล้าง Boiler และคูลลิ่งทาวเวอร์ บริการตรวจสอบ Boiler ประจำปีโดยวิศวกรที่มีประสบการณ์ บริการแยงเขม่า Boiler บริการ Boilout สำหรับ Boiler ใหม่ Boiler โดยทีมงานที่มีประสบการณ์ในด้านผลิตภัณฑ์น้ำยาเคมีป้องกันตะกรันใน Boiler และรวมถึงแผนกบริการทางด้านล้าง Boiler บริษัทได้เล็งเห็นถึงการบริการหลังการขาย มีการเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อทำการวิเคราะห์คุณภาพน้ำและรับปรึกษาเกี่ยวกับคุณภาพน้ำรวมถึงการป้องกันตะกรันใน Boiler เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ boil และลดพลังงานในการ Boiler บริษัทได้รับการอบรมการทำงานในที่อับอากาศ และสามารถทำงานในที่อับอากาศได้ บริษัทของเรามีจำหน่ายน้ำยา Boiler รวมถึงการติดตั้งถังน้ำยาใหม่ รวมถึงงานล้าง โปรโมชั่นการใช้น้ำยา Boiler ให้ยืมปั๊มน้ำยาเคมีฟรีตลอดการใช้งาน พร้อมถังเคมี 100 ลิตร ตรวจวัดคุณภาพน้ำประจำทุกเดือน #เคมีบอยเลอร์ Boiler Chemical Treatment #จำหน่ายเคมีป้องกันตะกรัน C101 #จำหน่ายเคมีป้องกันสนิม C201 Food Grade #จำหน่ายเคมีป้องกันสนิม Deoxy 29 Non Grade #เคมีในระบบหล่อเย็นในระบบหล่อเย็นและ คูลลิ่งทาวเวอร์ #เคมีป้องกันตะกรันและการกัดกร่อน SP C101 #เคมีป้องกันตะไคร่น้ำและจุลินทรีย์ SP C501 #เคมีป้องกันตะไคร่น้ำและจุลินทรีย์ SP C502 #เคมีป้องกันสนิมในระบบชิลเลอร์ SP CS002 #จำหน่าย Resin ในงานอุตสาหกรรม #บริการล้าง Boiler ในโรงงานทั้งในปริมณฑลและต่างจังหวัด สนใจติดต่อ บริษัท Best SPK Supply จำกัด Mobile 081 376 2741 Line ID 081 376 2741 #ล้างบอยเลอร์